ฝากกดไลค์กดติดตามถึงวันนี้ด้วยนะคะกดเงานะไปนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยูนิยูนะ
ก็
จะมาเล่านิทานเรื่
เรื่อง
อง ซานตาคลอ
ขอ
ส
ใจ
ใจดี แจกของขวัญ
ใครเริ่มก่อนคะ
นะอยู่นะอยู่นะ
ยูนะเริ่มก่อน พร้อมยังคะยูนะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเล่าเลยค่ะ
ก็แล้วครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีซานตาคลอสใจดีคนหนึ่ง เขาก็ไปแจกของขวัญกับ snowman และ ซานตาคลอสก็กำลังขึ้นรถ ไป และซานตาคลอสก็ ขี่รถไปก็ เขาก็รู้สึกหิวน้ำและ เขาก็ไปซื้อน้ำที่ปั๊มบ้านตาก็ ให้เขาก็ เขาก็ให้น้ำและ เขาก็ขี่รถ ไป ต่อแล้วเขาก็ไปแจกของขวัญ และตอนนี้เขาก็ รู้สึก ว่าเขาหิวน้ำแต่เขาคิดได้ว่าเขามีน้ำอยู่เขาก็เลยกินน้ำ และ เขาก็ หิวน้ำอีกแล้วแต่เขาน้ำหมดเขาก็เลยไปเติม เขา
น้ำมัน
น้ำนะรถก็ รู้สึกน้ำมันหมดแล้วเขาก็ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจาก และเสร็จแล้ว เขาแต่เขากับ snowman ก็ได้เป็นเพื่อนกันจบแล้ว
เย้ตบมือ อ่ะ ต่อไปเป็นของ ยูนี้
ถ้าครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีมี มีซานตาคลอสมาแจก
ขอ
ของขวัญเป็นฤดูหนาว
เอาฤดูหนาวด้วยไหนหันหน้ารูปให้คนดูดูหน่อยสิคะ อ่า เป็นฤดูหนาว
แล้วก็ แล้วซานตาคลอสอ่ะ ก็ ก็ก็จะถึงวันคริสต์มาสถึงวันคริสต์มาสหลายวันเลยแล้วแล้วซานตาคลอสก็หิวกาแฟก็เลยไป ไปซื้อ กาแฟที่ร้านที่ที่ปั๊มปตท
มี
เมซอนแล้วแล้ว
อื ม
แล้วซานต้าก็ ก็ ก็กินกาแฟแล้วก็ซื้อกาแฟ มาหลายมีแล้วก็ซื้อกาแฟมาหนึ่ง พันบาทอันเลยเพราะว่ากลัวหิวระหว่างทาง
อืม
แล้ว แล้วแล้วแซนต้าก็ ก็ไป ก็ก็เดินกลับไปที่บ้านของเขาแล้ว
แล้วเขาไปแจกของขวัญให้ใครอะคะ
เขาก็เป็นแต่ของขวัญไม่ได้เขาต้องเดินไปแล้วเขาก็หิวกาแฟของเขาแล้วเขาก็กินกาแฟแล้ว แล้วว่าหลังเขาก็หิวกาแฟอีกแล้วแล้วเขาก็กินกาแฟแล้วมัน แล้วเราก็กินกาแฟหมดแล้วก็มาถึงอาโปบ้านอาโปพอดีเราก็เลยก๊อกก๊อกก๊อกแล้วแล้วอาโปก็เปิดประตู แล้วก็แจกของขวัญอาโปมา อาโปแกะของขวัญ มา มาได้ ปั๊มปอตอทอ
<laughs> ของขวัญเป็นปั๊มปตทเหรอคะ
แล้วแล้วแล้วอาโปก็ไปตั้งปั๊มปอตอทอที่หน้าบ้านเรา
<laughs>
แล้วเขาก็กลับไป พอได้นคร ก็ หิวกาแฟอีกแล้วแล้วก็เลยเดินไปซื้อ ได้แล้วก็ซื้อไปเพื่ออาโป
หลับ
ด้วยแล้วแล้วอาโปก็รู้สึกหิวกาแฟแล้วแล้วอา
เล่าจนหลับเลยไหมเนี่ย เล่า
แล้วแซนต้าก็ซื้อกาแฟมาสองอันเลย
คนเล่านิทาน เล่าจนหลับเลยไหมเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะ
คนเล่านิทาน เล่าจนหลับไปเลยไหมเนี่ย
คนฟังอ่ะคนฟังอ่ะ
เธอแซวเขาเหรอ
คนฟังหลับไปเลยหรือเปล่า ใช่ไหม
แล้ว แล้ว แล้ว
ยังไม่จบ คนหิวกาแฟกันหมดแล้วเนี่ย
แล้วแล้วแซนต้าแล้วแซนต้าเข้ามาถึงบ้านอาโป
อืม
แล้วอาโปก็ แล้วแซนต้า
หันอโปให้ดูหน่อยส
แล้วอ่ะแล้วก็แล้วแซนต้าก็
ิ
ก๊อกก๊อกก๊อกอาโปเปิดประตูมา แซนต้าขาเอากาแฟมาเผื่อหนูไหมคะแซนต้าซื้อมา อันเดียว เหรอคะอ๋อ อ๋อแซนต้าซื้อมาสองอันจ้ะ อ๋อ อ๋อแซนต้าซื้อมา เผื่อหนูด้วยเหรอไทยตา
โอ้มีเสียงด้วยโฮโฮโฮดิคะ
โอ้โหโห
จบหรือยังคะ
แล้วแล้วอาโปก็กินแล้วสดชื่น
สดชื่น
แล้วอาโปก็นอนหลับไปเลย
นอนหลับเอากินกาแฟแล้วหลับด้วย
โอ้คุ้นๆนะกินกาแฟแล้วหลับ
โอเคจบแล้ว
เย้ จบแล้วเอาขอบคุณหน่อยเร็วเอ๊ บายอยู่นะบ๊ายบาย
เขาฝากไว้ก่อนตรงนี้ได้
อืมมันเป็นกาแฟลดความ
ไปแวะปั๊มบางจา
ไหมอ่ะ
ไม่ชอบวาง
ไอแวะปั๊มบางจากด้วยอ้าวพรีเซนเตอร์
ก
ใจไม่ดี
บางจากกับปตทต้องเข้าแล้ว
เป็นลดความอ้วนนะ